สนุกไหมคะน้องพาขวัญ
สนุกค่ะ
โอเคค่ะ สนุกไหมครับวันนี้
สนุกมากๆครับ
โอเคครับ วันนี้สนุกไหมคะน้องบอย
สนุกค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับมาสเตอร์โยธินพิมมารีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาเด็กๆของเรานะครับ มาทำกิจกรรมพละศึกษาพาสนุก สวัสดีครับเด็กๆ โอเค เยี่ยมมากครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมการเคลื่อนไหว นะครับ โดยวันนี้ครูเจจะบูรณาการนะครับ ทักษะที่เราได้ฝึก ในแต่ละทักษะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระโดด การวิ่งซิกแซก นะครับ แล้วก็ กระโดดข้ามรั้ว นะครับ แล้ววันนี้ที่สำคัญเลยนะครับ เราจะมา บูรณาการเข้ากับการเล่นเกมวิ่งเก็บของ นะครับ วิ่งเก็บของ นะฮะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะครับ วันนี้มีใคร ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายไหม มีไหมครับ ไม่มีโอเคครับ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะครับ ที่สำคัญเลย นะครับ ก่อนที่เราจะทำก่อนที่เราจะฝึกจะเล่น ไม่ว่าจะเป็นกีฬา นะครับ หรือทำกิจกรรมเรียนพละศึกษานะครับ ที่สำคัญเลยคืออะไร เราต้องทำอะไรก่อน มีใครตอบได้ไหมครับ เอเทน เราต้องทำอะไรก่อนครับ ต้องทำอะไรเอ่ย มีใครตอบได้ไหมครับ เราต้องอบอะไร อบอุ่นร่างกายเยี่ยมมากครับ เพราะว่าการอบอุ่นร่างกายมันจะทำให้ร่างกายของเราพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ลดการบาดเจ็บนะครับโอเค ทั้งหมดยืน ขึ้นเลย โอเคครับ พร้อมไหมครับ เดี๋ยวเราอบอุ่นร่างกายพร้อมกันชูมือขึ้น มือประสานกันกางขาเล็กน้อยเขย่งไปเท้านับ1 ถึง 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปไปฝั่งโน้นบ้างฝั่งโน้น1 ถึง 10 2 3
4 5 6 7 8 9 10
ฝั่งนี้ครับที่อาคารเรียนของเรานะ
1 2 3 4 6 7 8 9 10
เอามือจับเอว นะครับย่อตัวนะครับ10 ครั้งบอมนับ
1 2 3
4 5
6 7 8 9 10
ต่อไปท่าต่อไปมือจับไปที่เข่าย่อตัวลงบิดไปทางสนามนับ1 ถึง 10
1
2 3
4
5
6 7 8 9 10
ฝั่งอาคารเรียนของเราครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคท่าสุดท้ายท่าสุดท้ายครับสะบัดข้อมือข้อเท้า 1ดังๆ 3
4 5 6 7 8 9 10
โอเคครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ กิจกรรมของเราในวันนี้นะครับชื่อว่า นะครับพละศึกษาพาสนุกนะเราบูรณาการระหว่าง ทักษะต่างๆที่เราได้ฝึกนะครับเด็กๆเห็นอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้ไหมครับ นะครับจุดแรกนะครับ เราจะต้องกระโดดสองเท้าชิดนะครับกระโดดข้าม จุดที่สองนะครับให้วิ่ง ซิกแซกนะครับวิ่งซิกแซกเสร็จแล้วกระโดดข้ามรั้วแล้วไปเก็บ marker นะครับที่วางอยู่ด้านหน้านะครับ ขากลับตอนกลับทำเหมือนเดิมกับตอนที่เราไปนะครับแล้วเอา marker นั้นมาใส่ใน ตะกร้านะครับในตะกร้านะครับเสร็จแล้วไปต่อด้านหลังนะครับทีมไหนที่ มีจำนวน marker นะครับ มากที่สุดทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะโอเคไหมครับ นะครับเดี๋ยว ครูเจจะให้นะครับ ทีมของโชกุนยืนขึ้นนะครับ ทีมโชกุนยืนขึ้นเลย โอเค เดี๋ยว ทีมที่เหลือดูด้วยนะครับ จุดแรกเดี๋ยวครูเจทำให้ดูนะครับนะจุดแรกเลยนะครับหนึ่งเลยคือมาปุ๊บกระโดด สองเท้าชิดเสร็จแล้ววิ่งซิกแซกนะครับ กระโดดข้ามรั้ว หยิบนะครับเสร็จแล้วทำกลับเหมือนเดิม แล้วใส่ในตะกร้านะครับเสร็จแล้วแท็กมือกับเพื่อนปุ๊บคนต่อไป ก็ไปเลยนะครับ เยี่ยมมากครับโชกุน โอเคครับตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ นะ พร้อม เชียร์เพื่อนของเราหน่อยเชียร์เพื่อนของเราหน่อยลูกเชียร์กันเลยไปเยี่ยม เยี่ยม เอาเร็วๆช่วยกันลูกช่วยกันช่วยกันเร็วดีมากครับแปะมือแล้วไปเลยแปะมือแล้วเคลื่อนที่เลย เอาเร็วเบต้าเยี่ยมมากเบต้า โอเค เอาเร็วเร็วเร็วใกล้จะหมดแล้วเร็วช่วยกันเร็ว เยี่ยมมากนะบิง ดีมากเร็ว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 ไปมีนาไปลูกไปมีนา มาจะหมดแล้วนะเร่งหน่อยนะเร็วเร็ว เอาไปเลยมีนา เร็ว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 เหลือสาม โอเค หมดแถว นั่งลงได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา นับจำนวน marker นะครับว่า ทีมไหนจะได้ เยอะที่สุดนะครับเริ่มจากทีมสีอะไรก่อนดี สีอะไรครับ สีเหลืองสีเหลืองเราจะเริ่มนับจาก สีเหลืองนะครับช่วยกันนับนะครับนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
12 ชิ้นตบมือให้สีเหลืองหน่อยครับ ต่อไปคุณเจขอดูสีส้มเลยแล้วกันนะครับ นับช้าๆนะครับช่วยกันนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12 ชิ้น นะครับ ต่อไป เรามาดูสี เขียวนะครับ ถ้ามากกว่า12นะครับ ก็มีโอกาสเป็นฝ่ายชนะเลยนะครับเดี๋ยวเรามานับนะครับนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
10 11 11นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ชนะมี2ทีมได้แก่ทีมสี เหลืองกับสีส้มมาโอเค นะครับจากกิจกรรมที่ เราทำนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเด็กๆคิดว่ามันช่วยให้เกิดประโยชน์กับเรานะครับกับตัวเรายังไงบ้างนะครับมีใคร ตอบได้ว่ามันมีประโยชน์อะไรครับ กะทินะครับกะทิกิจกรรมที่เราทำช่วยให้เราเกิดอะไร ร่างกายแข็งแรงตบมือให้กะทิหน่อยครับ นอกจากร่างกายแข็งแรงแล้วเด็กๆคิดว่า มีอะไรอีก น้ำอิง มีอะไรอีกครับ โอ้เยี่ยมมากตบมือให้น้ำอิงหน่อยครับเยี่ยมมากความคล่องตัวเพราะว่าอะไร ในแบบฝึกที่เราทำนะครับมันมีฝึกความคล่องตัวไม่ว่าจะเป็นการ กระโดดหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับการวิ่งซิกแซกนะครับเยี่ยมมากเลยตบมือให้น้ำอิงอีกครั้งหนึ่งครับนะ และที่สำคัญเลย นะครับเด็กๆคิดว่า แบบฝึกที่นำมาให้พวกเราได้ฝึกนะครับมัน ช่วยในเรื่องอะไรอีกสำคัญมากเลยที่ครูเจต้องการให้พวกเราได้ฝึกกันนะครับ คืออะไรใครตอบได้ คือฝึกความอะไร ความอะไร ความอะไรนะ
ความสามัค
โอ้เยี่ยมมากตอบพร้อมกันความอะไร ความ เยี่ยมมากครับ ความสามัคคีการทำงานเป็นทีมนะครับนะโอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ